โอ้ พี่น้อง มื้อนี้รีวิวถางฮั้วถางป่าอยู่เฮือน กกหมากทับทิมอีพ่อ หมากพิลากับหมากเขียบ ลาวก็ตัดนี่ ลาวบ่ได้ตัดพอดี กกมอนนี่ก็ตัดนี่ พี่น้อง พู้น ม้างเบิด ป่ากล้วยก็สิตัดออกเบิดพี่น้อง ป่ากล้วยสิตัดออกเบิด เอาออกเบิด เพราะว่าก่อบล็อกนี่แล้วเด้ ข่อยอยากเอาดินเข้าถมพี่น้อง เพราะว่าบัดยามฝนแล้วน้ำท่วมเนาะ โอ่งนี่ก็ทุบถิ่ม เบิ่ง ถ่ายเบิ่งสิทุบถิ่มนี่ เอาถือให้แน่ อันนี้เอาใส่รถไถไปถิ่มเลยเด้อ นี่มองอีพ่อ ตัวนี้อีกครั้งก็ แม่บอก แม่ทุบถิ่มเลยนี่แม่ โอ่งนี่ โอ้ย บ่ อันนี้ก็เนาะ เอาดินถิ่มนี่เลยเนาะ บ่ได้เอาดินเข้าเนาะ จะเป็นทุบง่ายทุบโอ่ง เฮ้ย เอาตัวนั้นขึ้นก่อน ไป พอเลย โอ้ พี่น้อง ดอกเข็มก็บ่ยังเนาะ ไป ขึ้นเลย พื้นนี่นี่ เอาพี่น้อง หลังจากได้ปฏิบัติการเนาะ คือว่าแหละ แปดเติดพี่น้อง สองสามรถไถเลยเนาะ นี่ ตะกี้มีแต่กกกล้วยเต็มเบิดนี่ เอาออกนั่นนี่ก็คือกว้างเติบพี่น้อง เนาะ ถางป่าในเฮือนมื้อนี้ ดินเฮือนนะ บ่แม่นดินสวนนะ มันจะมีแต่กกกล้วย <laughs> โอ้ พี่น้อง เห็นบ่ภาพที่ว่าตอนกกกล้วยยังกับตอนนี้บาดนี้ รู้สึกว่าอยากแป้นเลยพี่น้องเอ้ย มันต่ำหลายเนาะ ยกปก <laughs> ใช่ข่อยพี่น้อง นี่ก็ทางหน้าเฮือนเนาะ นี่ แป้นเอิดเติดบาดนี้ มื้อนี้ออกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ถางเฮือน พู้นหมอใส่ หมอเอาน้ำฉีดขี้อาบ <laughs> ล้างหัว ມານະເວີຍ ຊ່າງມາຍ້າຍຈານນີ້ນະເວີຍ. ມານະ ມາເບິດ ໄປກິນເຂົ້າກ່ອນ ຊັ້ນໄປ.
ລ້ຽງເຂົ້າຫວາ?
ໄດ້ ຊິໄປຍັງເດ້ ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຊິລ້ຽງຫວາ?
FC ກະຍະເດີ ນີ້ເດີ.
ລ້ຽງຫົວເຂົ້າ.
FC ກະຍະ.
ຊ່າງພີ່ນ້ອງ ຊ່າງ ງານມີ ຮັບງານເລີຍໄດ໋ຊ່ວງນີ້ເດ້.
ລໍບໍ່ກູ?
ເອີ ລໍ ລໍ ຫາກລໍໜ້ອຍກວ່າກູໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອີ ແມ່ນຄົນເບິ່ງຢູ່ ຈ້າຈ້າ ເອີຍ ຈ້າຈ້າ.
ບອກວ່າກິນໜາມາກເລີຍນະ. ເອົ້າ ປຸ້ນກໍມີ. ໂອ້
ເອົາໃຫ້ມັນໃສ່.
ໄປ ນີ້ເອົາບໍ່ໃສ່ຜົວນີ້ ກູຊິແຕ່ງໃຫ້ໄປ. ມາ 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 ນີ້ໜຶ້ງປາກໍມີພີ່ນ້ອງ. ມາ ມາ ໃຫ້ມັນຖືກ ມາ ມາ. ໂອ້ຍ ຫົວເຂົາ ມາພີ່ນ້ອງ ມາ ມາໄປນີ້ ມາເຂົ້າກ້ອງໃຫ້ FC ເບິ່ງແດ່ນີ້ ຈັກໜ້ອຍນີ້ພໍມີແຮງ.
ຕົກບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້
ເດີພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ກິນ.
ໃສ່ໄວ້ ມາໄວ້ມາ. ປາຄໍ່ມັນໃຫຍ່ຄັບ ເຫຼືອເປົ່າເລີຍ. ນີ້ກິນໄໝນີ້? ແຍ່ໄປໄຫນ?
ໄປວັນເສົາ.
ກິນໃນຄົນທີ່ສາ
ໃຫ້ພວກນັ້ນ
ເຂົ້າໃຫຍ່ໄວ້
ເອົາຈານໃຫ້ ເພາະວ່າມັນກິນເຂົ້າປາຂ້ອຍ.
ນະ ລືມໄປເລີຍ ຍັງເວີຍ ບໍ່ຢາກບໍ່? ກິນປາໃຫຍ່
ເຮີ້ຍ ເອົາແລ້ວ ຊອມຕຸ້ຍມາເດີ ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ທາງຫົວທາງປ່າ ອອກແຮງງານມື້ນີ້. ລືມສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງເຮົາ.
ບໍ່ຢາກບໍ່? ຫືມ? ໄດ້ກິນບັກດ້ວຍບໍ່? ໄດ້ລະໝໍ້ນີ້ ນີ້ ນີ້
ຮະ?
ນີ້ບໍ່?
ຮະ?
ໂອ້
ມັນບໍ່ໃຫ້ມັນ ມັນໄຫນນີ້ ມັນກິນດຽວອະ.
เอา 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 ป้าไม่ทางตามึงหั่น เอา เบิ่แล้วเอาอีกเด้อ เอา เบิ่แล้วเอาอีกเด้อ กินข้าวนำ เอาไปให้แป้งป้อนไป เอาไปให้แป้งป้อนเด้อ เอา จับไปดิจ้ะ มาลง
มา มา
หนึ่งเปล่าไหม ต้องไปเลย เมียก็อายกล้องพี่น้องเอ้ย มาออกกล้องให้พี่น้องจะเบิ่งแหน่ <coughs> ก็ลืมถามพี่น้องจะเราก็เบิ่งกันอยู่บ่ <laughs> เราไม่ไปเบิ่งเนาะ
เบิ่ง ป่าเบิ่ง
เราบอกจะบ่ เฮ้ย เห่าแล้วพวกคนเด้อ เอาเลย
มันยังก็เข้ามา
ลิ้นแล้วนะ นี่พ่อเลย ปลา เวลามื้อแรกในเงินเพิ่นกัน
กันเลย
นะ เขาบริจาคมาอยู่ดวง
ดวงเลย
นะ
น้องพ่อนี่เป็นหยัง
ฮะ มันหลบกอกัน
โอ้ จะบอกว่าปลาทูมาก
มื้อนี้เองบ่
ให้เราเกี่ยวกัน
มาตุ้ย
เยี่ยมใช่ปะ
มาแล้วเว้ย
มา
เอาละ
เออ เฮ็ดให้กูได้เว้ย สิเอาเบียร์บ่หรือสิเอาเป๊ปซี่
เราข้าวไปจัน
มาบ่ไปกินข้าวแล้วข้าวบ่กินไหน
บ่กินว่าเราข้าวห่วย
มาแล้ว
มาสู่มาเรือเมื่อกี้
บ่แต่ว่าให้คนกูคุดกับใครเด้อ ใครเขา ทางป่าออกเบิดพี่น้อง ปั๊บหนาดินเบิ่งหนาดิน น้ำท่วมหลายเฮือน หกหลาย บ่จักงูเห่างูจงอางเต็มอยู่
เอา กินอาบน้ำเนาะ เอออาบน้ำเนาะ
นั่น
ก็หอเราเหอะ ไม่จัดเลย อื่นเหรอ 2,000 กลัวมัน
เรื่องเนาะได้
โอ้ยมา
กินแบบนี้
เป็น
เมื่อกี้เรื่องหนังบ่ได้ไปกินไปซื้อกิน
เรื่องแค่หา
คืออะไร
ซื้อเลยดีเลยอยู่ ข้างนอก อยู่บ้าน
เครื่องมือน่ะ
<coughs> ดาวเรียกเจ็บเจ็บขาเลย ไปเจ็บเจ็บขา
เราไปไกลเนาะซื้อที่บ้าน
ขายข้างบ้าน ติดเต้าเลยแล้ว เนาะ มาแต่สวรรค์พี่น้อง กำลังหอดมือเนี่ย บรรยากาศก็จะเป็นในเบิ่งยังคือเบิ่งตกเบิ่งยังนึงกระแดด เป็นเงาเงาๆพี่น้อง
440 440สอง
แล้วว่าแล้วเธอว่าสองเบี้ยวนี่เขาทอง
นี่แหละก็ห้องกันอยู่แค่นั้นเนาะ โอ้คนจะจับได้
เรามา
บอกได้อยังหรอกรถอันเขาให้
กินเอา
คือมันไต่อะไรอ่ะ
มันแสบ
เปิดบุฟเฟ่ มันกดเนี่ยอะไรเลยในโทรศัพท์
ไว้เนาะลงเนาะ งัวกินบ่ไปจอง
กินแน่นอน
กินได้เลย
เป็นใจมันใส่นะเดี๋ยวนี้ กินอยู่ไหน
มันใช่กินซอยจุถือว่ากัน ฮะ หาสร้างมาตั้งจ้านให้พี่น้อง บัดแล้วเพราะว่ามันนั่งกินข้าวเซยอยู่ เบิ่งไปเบิ่งน้ำหมูกับเป็ดแล้วบ่
เบื่อหน่อย
โอ้สำแรกไม่เฮา ประจำอยู่พี่เลยเนาะ ลูกมันออกพี่เลยบ่ลูกฮะ
ไปหาเงินไป
มาพี่น้องการกินก็สิประมาณนี้เนาะ ไปเรียกต่อบัดนี้ ไป
เอาไว้ไว้ให้ชักให้เอาไว้
เอาเนาะพี่น้องหลังจาก คือแล้วเบิดเนาะก็สิประมาณนี้เนาะบัดนี้ เด้ค่อยเฮ็ดกำแพงตัวนี้แล้วเบิด คือออกเบิดแล้ว ที่แรกหกขนาดพี่น้อง เบิ่งสิรีวิวให้เบิ่ง นี่ ถ้าเกิดอยู่ดีมีแห้งปีหน้าปีฮื้อมีเงินมีคำก็เฮ็ดเฮือนซะเองหม่องนี้นี่ทางหลังบ้าน เนาะพี่น้อง ตัวเฮ็ดกำแพง เฮ็ดหัวนี่ออกเบิดแล้วเนาะ ใส่คำว่ากำแพงมันรู้โพดพี่น้อง เนาะ นี่ผู้เกิดได้อีกหลังหนึ่งหม่องนี้ เนาะ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາລົງໄວ້ເປັນທີ່ລະລຶກ ບັດຫາອີກຫຼາຍສິບປີເມື່ອໜ້າ ມີການປ່ຽນແປງກໍພໍໄດ້ເບິ່ງພາບເກົ່າໆແນວນີ້. <laughs> ເອົາ ຂໍຂອບໃຈພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.